ท่านตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ตั้งใจแผ่กุศลแผ่บารมีน้อมนำคุณงาม องค์ท้าวเวสสุวรรณสูง 6 เมตรประดิษฐ์เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองการค้าขายมีรายได้การเกษตรมีกำไรซื้อง่ายขายคล่องได้ผลผลิตดี ทุกท่านที่มาขอพรขอโชคลาภจากไอ้ไข่วัดบึงบาจะได้สมใจเจตนาที่หวังไอ้ไข่พร้อมให้โชคกับพี่น้องทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ตั้งใจแผ่กุศลแผ่บารมีน้อมนำคุณงามความท่านมาถึงยังลานบุญวัดบึงบาประภาสวัตรคลองสิบหมู่
โอ้ ตังนะ แบ่งบุญกัน
5 ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้แล้วพี่น้องพุทธศาสนาปทุมธานีโดยท่านพระครู
ปกติ
ก็
สุจิตรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสเจ้าคณะอำเภอหนองเสือซึ่งได้ทำการประกอบพิธีบวงสรวง
ผมได้มากราบสักการะบูชาพ่อท้าวเวสสุวรรณที่วัดบึงบาเป็นครั้งแรกเพราะว่าย้ายบ้านมาอยู่ที่
เบิกเนตรองค์ท้าวเวสสุวรรณเมื่อวันอาทิตย์ที่
แถวนี้ ก็เลยมาขอพร ขอโชคขอลาภ
27 มีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็พี่สาวก็
นำรายได้สมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์ปรับปรุงเคลื่อนย้ายซ่อมแซมฌาปนสถานหรือเมรุเพื่อเป็นสาธารณกุศลต่อไป
ขอหลานๆก็ขอกันปรากฏว่าก็ได้ ท่านก็ให้ผมก็ไปจับลอตเตอรี่นี่แหละครับ จับลอตเตอรี่หน้าวัดทางด้านนี้แหละครับ ก็จับมาแล้วก็มาแบ่งกัน
ทุกท่านที่มาร่วมบุญในครั้งนี้ขอพรขอโชคลาภสมหวัง
ผลปรากฏก็ ถูกรางวัลนะครับถูกรางวัลก็คือเป็น
สาม
ดัง
สามตัว
ตัวนะ
ใจที่ปรารถนาแล้ว
หน้า สามตัวหน้าก็ได้ถูก
ก็แบ่งกัน
สาธุชนก็ช่วยกันคนละเล็กคนละ
กับน้องคนละใบ
ก็
น้อยตามกำลังศรัทธา
เลยมาทำบุญกัน
ก็เลยอยาก
ปัจจัยของทุกท่านแต่ละบาทแต่ละ
บอกท่านว่าอยากจะถวายจะถูกมากถูก
ก็
สตางค์มีค่าเป็น
น้อยก็มาถวาย
ก็ถูกมากถูกน้อยก็ถวายตามกำลังศรัทธาที่เรา
อานิสงส์อย่างยิ่ง ทำบุญสร้างกุศลเป็นสิริมงคลทั้งกับตัวท่านและครอบครัว
เขาให้เขาท่านให้เรามาแค่นั้นเอง ก็อยากจะบอกทุกคนแหละว่าถ้าเกิดจะมาก็ให้มากราบไหว้ได้เพราะว่าที่วัดบึงบาเนี่ยมีทั้งพ่อท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ไอ้ไข่วัดบึงบา ศักดิ์สิทธิ์ครับ
มาช่วยกันทำบุญ
แค่นี้แหละครับ มาช่วยกันทำบุญนะครับ
ขอกุศลที่ทุกท่านได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลที่วัดบึงบาประภาสวัตรคลองสิบในครั้งนี้จงมีพลานามัยแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดทั้งโรคโควิด-19 องค์ท้าวเวสสุวรรณขอหน้าที่การงานที่มั่นคงเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองการค้าขาย อธิษฐานในสิ่งที่เราต้องการให้สมปรารถ องค์พระบึงบาครอบครองขอโชคลาภจากไอ้ไข่วัดบึงบาจากโรคโควิด-19 นี้จงหมดไปด้วยขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณและไอ้ไข่วัดบึงบาช่วยคุ้มครองป้องกัน
อ๋อ เอ๊ะเห็นบอก5ใบไม่ใช่เหรอ
ยิ่งเลย
4ใบครับ
อ๋อ4ใบ
มีชัย
เฮียต้องบอกโชคชาวบ้านเขามั่งนะสงสัยไม่ได้อุบหรอกเนี่ย อ๋อ
งั้นไปตัดเอาต่อไว้
อืม ดวงเฮงมาตั้งหลาย
นะครับ
ข้างล่างมองไม่เห็นครับเลขล่างอ๋อ อุ้ยเลขสวยนะเนี่ย อ๋อนี้เลยนะฮะจะไปตัดเอาเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อแต่ว่าเฮียไม่บอกว่าเฮียจะตัดอะไรใช่ไหม
ไปซื้อเรียบร้อยแล้ว
อ๋อลืมแล้วเหรอ ครับ
<laughs> เบอร์หายาก
เฮียได้เห็นบอกเฮียได้โชคมาหลายงวดหลายครั้งแล้วเหรอครับ
สามงวดครับ
อ๋อ3งวดแล้วเหรอครับ
ครับ
อืมครับแล้วงวดที่แล้วได้จุดธูปอะไรไปฮะ
จุดธูปไอ้ไข่ฮะ
อ๋อก็เลยได้4ใบนี้เลย
ครับ
3ตัวตรงหรือว่า
สามตัวสองตัวท้ายครับสองตัวท้าย
อ๋อครับผม ก็เลยมาวันนี้ก็เลยมาแก้บนจุดประทัดแก้บนไป
ครับ ครับ
จุดประทัดไปกี่นัดอะครับ
พันนัดครับ
อ๋อ 1,000 นัดใช่ไหมครับผมอ๋อแล้วงวดนี้จะเสี่ยงโชคเอาเลขปลายประทัดไปเสี่ยงโชคเหรอครับ
เดี๋ยวขออุบไว้ก่อน
อ๋อ
<laughs>